สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดคริปโตทุกท่านนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับจะมาพูดถึงตัว IOST นะครับหลังจากที่ แต่ละ Exchange นะครับได้ทำการ snap ตัว IOST ในแต่ละ User นะครับเพื่อแจกตัว AirDrop เหรียญ Ronnie Finance นะครับสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ หลังจาก Snapshot นะครับก็อยู่ที่ประมาณช่วง 4 โมงเย็นนะครับ จะสังเกตว่า ผมเปิดตัว Indicator CDC Action Zone นะครับ Time Frame 4 ชั่วโมง ปรากฏว่าแท่งยังเป็นแท่งแดงอยู่นะครับ ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้นะครับ หลายๆคนมีความหวังว่าราคาจะเด้งขึ้นนะครับ แต่ก็ราคายังวนอยู่ที่ประมาณ 1.7 กว่าๆนะครับ จนถึงประมาณ 1.9 นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ ต่อให้มันมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ราคาของเหรียญจะพุ่งขึ้นเสมอไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะร่วงนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในประมาณอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานะครับสำหรับตัว IOST นะครับ ราคาส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในช่วงประมาณ 2 บาทนะครับ เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ช่วง 2 บาทจนถึงประมาณ 1.8 นะครับ อันนี้ผมก็ดูตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ อาจจะมีดันขึ้นไปนะครับถึงแนวต้านที่ 2.2 นะครับ แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ร่วงลงมานะครับ แต่ ราคาอยู่ที่ ประมาณ 1.8 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ 1.8 ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้นะครับ ตัว Indicator MACD ใน Time Frame ใหญ่นะครับ ก็จะสังเกตว่า เส้นสีฟ้ายังไม่มุดขึ้นนะครับ ยังหาจุดกลับตัวเป็นขาขึ้นไม่ได้นะครับ ตัว RSI ก็อยู่ที่ประมาณ 40 กว่านะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของ sideway แต่แอบเป็นขาลงอยู่นะครับ สำหรับคนเทรดระยะสั้นนะครับ IOST ตอนนี้ ถ้าดูจากสถานการณ์กราฟก็ถือเป็นเทรนขาลงนะครับ ยังไม่แนะนำให้เทรดในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเข้ามาที่ราคาต่ำๆก็สามารถถือยาวได้นะครับ ข้ามปีได้นะครับ เพราะว่าดูจากสถิตินะครับผมดูเมื่อประมาณ 1 ปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวดู time frame รายสัปดาห์นะครับ ดูเป็นรายเดือนดีกว่าย้อนกลับไป เมื่อประมาณแท่งนี้นะครับ 1 กยนะครับ 2020 ก็คือปีที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.19 นะครับ ประมาณ 0.1 ถึง 0.2 นะครับ ถ้าเทียบกับปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเท่านะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว CDC Action Zone นะครับ ใน Time Frame ใหญ่นะครับ Time Frame Week Time Frame Month นะครับ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ สำหรับคนที่ถือยาวก็ยังมีอนาคตอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่นสั้น ใจร้อนก็ ตอนนี้ยังไม่เหมาะสมนะครับสำหรับเหรียญ IOST นะครับสำหรับบทวิเคราะห์ IOST ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ